Big Data เทคโนโลยีสำคัญของโลกยุคใหม่ เคยสงสัยกันไหมว่า Big Data คืออะไร Big Data เป็นคำศัพท์หนึ่งซึ่งอธิบายถึงปริมาณข้อมูลที่มีมหาศาล ทั้งแบบข้อมูลที่มีโครงสร้างและไม่มีโครงสร้าง คำว่าข้อมูลขนาดใหญ่ หมายถึงข้อมูลที่มีขนาดใหญ่ เร็ว ซับซ้อน จนยาก หรือเป็นไปไม่ได้ ขอบเขตนิยามของ Big Data นั้น ตั้งอยู่บนพื้นฐานสำคัญ ห้า ข้อได้แก่ Volume ข้อมูลที่เกิดขึ้นนั้น ต้องมีจำนวนมหาศาล Velocity อัตราการรับส่งข้อมูล หรือการใช้งานข้อมูล Variety ชนิดของข้อมูลต้องมีความหลากหลาย Value ข้อมูลที่มีคุณค่าสามารถบ่งชี้ หรือแสดงออกถึงความสำคัญอันใดอันหนึ่ง Veracity ข้อมูลที่สามารถนำมาใช้งานได้นั้น จะต้องเป็นข้อมูลจริง และมีความน่าเชื่อถือ แล้วทำไม Big Data จึงมีความสำคัญ เราสามารถรับข้อมูลจากหลากหลายแหล่งข้อมูล และสามารถวิเคราะห์ข้อมูลเหล่านั้น เพื่อค้นหาคำตอบ เมื่อคุณรวมข้อมูล Big Data เข้ากับการวิเคราะห์ที่มีประสิทธิภาพ ก็จะสามารถทำงานที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจให้ประสบความสำเร็จได้ ที่มาของ Big Data นั้นมาจากไหน กระแสข้อมูลจาก Internet of Things รวมไปถึงอุปกรณ์เชื่อมต่ออื่น ๆ ที่ไหลเข้าสู่ระบบ ไอ ที จากอุปกรณ์ที่สวมใส่ รถยนต์อัจฉริยะ อุปกรณ์ทางการแพทย์ อุปกรณ์อุตสาหกรรม และอื่น ๆ โซเชียลมีเดีย ข้อมูลเกิดจากการโต้ตอบบน Facebook YouTube Instagram และอื่น ๆ ซึ่งรวมถึงข้อมูลขนาดใหญ่จำนวนมหาศาล ทั้งรูปแบบเสียง ภาพถ่าย วิดีโอ และอื่น ๆ ข้อมูลที่เปิดเผยต่อสาธารณชนมาจากแหล่งข้อมูลแบบเปิดขนาดใหญ่ เช่น data dot gov ของรัฐบาลสหรัฐ ซี ไอ เอ World Factbook หรือ Portal ข้อมูลแบบเปิดของสหภาพยุโรป ข้อมูลขนาดใหญ่อื่น ๆ อาจมาจากพื้นที่เก็บข้อมูลส่วนกลาง แหล่งข้อมูลบนระบบคลาวด์ ซัพพลายเออร์ และลูกค้า กล่าวโดยสรุปอย่างให้เข้าใจง่ายที่สุดก็คือ Big Data นั้นเป็นการรวบรวมข้อมูลขนาดใหญ่ที่ไม่แบ่งแยกใดๆ ไม่มีการจัดเรียงข้อมูลใดๆอย่างเป็นระบบ การเลือกใช้ตัวกรอง และรูปแบบการวิเคราะห์ที่เหมาะสม จึงจะสามารถดึงเอาศักยภาพที่แฝงอยู่ในข้อมูลจำนวนมหาศาลออกมาใช้ได้นั่นเอง